วันนี้จะพาทุกคนมาเที่ยวงาน Bug Village นะคะ จัดที่ชั้น G ค่ะ หอไอเฟล ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคมถึงวันที่ 6 กันยายน 2566 นี้นะคะ เธอชวนเที่ยว เปิดโลกประสบการณ์ไปกับการท่องโลกแมลงตัวจิ๋ว เปิดแล้วอาณาจักรจำลองหมู่บ้านแมลง มาพบกับมุมสนุกให้เรียนรู้และถ่ายรูปเพียบ ทั้งห้องแมลงหลากหลายสายพันธุ์ มาศึกษาและสัมผัสกับแมลงนานาพันธุ์พร้อมเพลิดเพลินตลอดงาน ไปกับจุดเวิร์กช็อป canvas coloring และอื่นๆอีกมากมายค่ะ ก็แมลงก็จะมีด้วงกว่างช้างมา ด้วงกว่างเซนเทอร์ ด้วงคีมกระทิงดำ ด้วงกว่างเฮอร์คิวลิส ด้วงกว่างชนไทย ด้วงคีมอาเจ ด้วงกว่างเนปจูน ด้วงเต่าห้ำสีส้ม แมลงทับสีเขียว ผีเสื้อกระทกลก ผีเสื้อหนอนมะนาว ด้วงน้ำมัน มดตะนอยมดแดง มดคันไฟ ผีเสื้อหางติ่ง ผีเสื้อปีกไข่ใหญ่ ผีเสื้อหนอนใบรักธรรมดา ผีเสื้อหางติ่งธรรมดา ผีเสื้อเชิงลายธรรมดา ผีเสื้อหนอนมะพร้าวธรรมดา เสื้อหางตุ้มจุดชมพู ผีเสื้อหนอนใบลักลายเสือ ผีเสื้อจรกาหนอนยี่โถ ผีเสื้อหนอนมะนาว หิ่งห้อยน้อยแมลงเรืองแสงค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็จะมีผีเสื้อขนาดใหญ่กลางงานด้วยนะคะ เป็นโดมผีเสื้อค่ะ ตื่นตาตื่นใจกับนานาชนิดพันธุ์ของแมลงและสัตว์เล็กๆนะคะ ตัวจิ๋วเนี่ยค่ะ งานจัดยาวอยู่นะคะ จัด 15 วันเต็มค่ะ ชวนน้องๆหนูๆ เพื่อนๆพี่ๆ หรือพ่อแม่พาลูกๆหลานๆมาเที่ยวได้นะคะ งาน Bug Village ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ